ในคลิปเนี้ยมันจบด้วยความรุนแรงเนาะเออมันมีการแบบตีมีการสัมผัสตัวหรือการตีเนี่ยเกิดขึ้นในประสบการณ์ของผมบ้างจริงๆผมเคยเจอเหมือนกัน
อา อืม อา โดนตี อะไรอย่างเงี้ย มีไหม โดนเองด้วยเหรอ?
<laughs> โดนโดนโดนอันนี้ทำหรือยังอันนี้ลืมเฮ้ยลืมได้ยังไงคุณภาพชีวิตคนไข้อะนี่มันเหมือนฆ่าคนไข้ชัดๆแล้วแบบใช่คือสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยทุกอย่างอะจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเหตุการณ์เนี้ยอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน
อืม อืม แสดงว่าโอมจะบอกว่า โรงพยาบาลรัฐไม่สามารถได้รับบริการอย่างที่เอกชนให้ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็นไรคลับนะครับ มาพบกับจันและโอมอีกครั้งนะครับ ในเนื้อหาวงการการแพทย์ โอ้โห เสียงแหบเลย พูดวงการการแพทย์
<laughs> วันนี้
วันนี้เรามากับประเด็นร้อน
เป็นเรื่องที่ไม่สบายใจแล้วกันถ้าฟังดูก็รู้สึกว่ามัน <tsk> มันก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเท่าไหร่อะเนาะ
ครับ วันนี้เรามาพูดถึงดราม่าวงการหมอกันครับ
ครับอาได้ครับผมก็คือคุณเหมือนผมขึ้นศาลใช่ไหม <chuckles> ผมขึ้นศาล
มันก็ไม่เชิงคือ
อา
คืออย่างงี้อ่ะ มัน มันเป็นความที่เราเองเราก็เป็นคนที่ติดตามข่าว
อือฮึ
เนาะ จริงๆทุกคนก็น่าจะได้รับข่าวสาร
ใช่ๆๆๆ
ใช่ไหม มาจากสื่อกระแสหลักอะไรใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็จะเห็นว่าในทุกๆวงการน่ะ
ครับ
มันมักจะมีดราม่า
ใช่
มัน เรา เรารู้ว่าคนไม่ดีอ่ะอยู่ทุกที่
มีตลอดอยู่แล้ว
เอ่อ ทุกคนอาจจะมีจุดที่หลุดจุดที่แสดงความ เอ่อไม่ดีออกมาเออ
ไม่พอใจเออ
แต่ว่ามันก็อาจจะขึ้นอยู่กับบริบทต่างๆเนาะ วันนี้จะมาพูดถึง
อืม
อ่า ข่าวล่าสุดที่เรา
ครับ
อ่า ได้ดูกันมาเนาะที่คุณหมอท่านหนึ่ง
ครับ ใช่
ไปเหมือนตีหลัง
ไปสัมผัสด้วยความรุนแรง
ตีหลังบุคลากรหญิงท่านหนึ่งใช่ไหม
คุณพยาบาลแล้วกันเนาะอืม
เป็นพยาบาลเหรออืม ก็รู้สึกว่าเขาก็แบบเกรี้ยวกราดมีความโกรธ
สำหรับผมนะเวลาที่ทำงานกันจริงๆอะเรารู้แหละว่าในในสายงานสุขภาพเรามีความตึงเครียดของงานเพราะอย่างที่บอกงานของเราทุกชนิดอะมันอยู่บนความเป็นความตายนึกออกไหมมันอยู่บนสุขภาพของคนไข้
อืม อืมอืม อืม
จะดีหรือไม่ดีจะตรวจหรือไม่ตรวจจะทำหรือไม่ทำอันนี้ทำหรือยังอันนี้ลืมเฮ้ยลืมได้ยังไงนี่มันคุณภาพชีวิตคนไข้อะไรเงี้ย
อืม อา ๆ
ไอ้สถานการณ์ของความตึงเครียดตรงเนี้ยอย่างที่บอกมันมันเกิดจากความกดดันของงานอยู่แล้ว
อืม
อ่ะผมก็รู้สึกว่าในตัวงานเห็นแล้วเราเราไม่ชอบใจนะอ่ะเรายอมรับว่าเราก็ไม่ชอบแต่ว่าเออเคยเห็นแบบนี้ไหมมันก็มีกันอยู่เรื่อยๆ
อืม
นั่นแหละอย่างเช่นสมมติว่าเอาเอาตอนผมผ่าตัด
อา
จริงตอนผ่าตัดถ้าสมมติว่าแบบจังหวะการผ่าตัดมันไปราบรื่นมันก็ไม่มีปัญหานะ
อะฮะ
แต่สมมติว่าผ่าตัดแล้วมันแบบเกิดปัญหาที่มันไม่ควรจะเกิดยกตัวอย่างเช่นแบบเรื่องระบบปลอดภัยของความติดเชื้ออะไรเงี้ยมันมันเกิดมีปัญหาขึ้นมาแล้วเราแบบเฮ้ยนี่คนไข้ผมถ้าติดเชื้อขึ้นมานี่คือเราต้องมานั่งแก้อย่างนี้หรอนึกออกไหม
อืม
ขึ้นไหมพอฟังก็ก็ขึ้นใช่ไหมเออเออมันขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกความเป็นความตายเนาะเออมันคือคุณภาพชีวิตของคนไข้เลยเราก็เลยรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัว
อืมอืมอืม อืม
มันมีมวลของไอ้แบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆ เออ เราก็เคยเห็น
อืม
เราอยู่ในวงการนะเราก็เคยเห็นแหละเออ
อืม ๆ มันเหมือนเป็นการเดิมพันที่สูงในแต่ละครั้งที่มันเกิดอะไรบางอย่างขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะคาดหวังให้มันไม่เกิดความผิดพลาด
ใช่ อืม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 
แต่ว่าความผิดพลาดมันอยู่คู่กับมนุษยชาติมาโดยตลอดอะ
มนุษย์ ใช่
เออ ใคร ๆ ก็ทำผิดได้ ประเด็นมันคือว่าความผิดมันจะร้ายแรงขนาดไหน
อืม
เนาะ แล้ว แล้วแบบวิธีการจัดการแก้ปัญหามันทันท่วงทีไหม
อืม ใช่
อืม
เออเราต้องรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า human error เนาะ human error คือความผิดพลาดที่เกิดจากบุคคล
อืม
ความผิดพลาดที่เกิดจากบุคคลเนี่ย ทุกคนสามารถลืมกุญแจบ้านได้
อืม
ทุกคนสามารถทำกระเป๋าตังค์หายได้
อืม
ทุกคนสามารถแบบเดินไปแล้วแบบเตะขัดขาคนอื่นโดยไม่ตั้งใจได้
เออ การสะดุดล้มหรือแบบไปทำให้มันเกิดอุบัติเหตุบางอย่างขึ้น
เออ ใช่
มัน มันมาจากความไม่ตั้งใจอะคงไม่มีใครที่อยากจะทำให้มันเกิดความแบบ
อืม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 
ชิบ
ชิปชิปชิปไม่อยู่
ไปเออ ไป ไปเลย อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
มันคงไม่มีใครอยากจะเดือดร้อน หรือว่าอะไรขนาดนั้นด้วย เออ
อืม
แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว
อ่า
มันก็คงจะต้องแก้ไข
อืม ในคลิปเนี้ยมันจบด้วยความรุนแรงเนาะ
อืม
เออ มันมีการแบบตี มีการสัมผัสตัวหรือการตีเนี่ยเกิดขึ้น
อา อืม
เอาจริงๆ เรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นไม่ว่าที่ทำงานไหนนะ ไม่ต้องพูดถึงโรงพยาบาลเลยนะ
อาใช่ใช่
เออ จริงๆก็ไอ้ข่าวแบบเนี้ยเราก็เห็นมันมาอยู่เรื่อยๆนะ ข่าวคุณหมอฉุนเฉียวมีปัญหาหรือว่าเกิดการกระทบกระทั่งกับผู้ป่วย เคยเคยเห็นอันไหนบ้างไหม
เออ ก็เคยเห็น อ่า ที่ ที่มีคุณหมอท่านหนึ่ง
อืมอืมอืม
อ่า ในแผนกฉุกเฉิน เขาแบบเหมือนกับว่าไม่สนใจคนไข้ หรือว่าคนไข้เข้าไป เข้าไปด่าทอเข้าไปว่า
อ่าอ่าอ่า
เอ่อ อะไรตรงนั้นว่าแบบเหมือนว่าทำไมหมอถึง ด ดูเหมือนไม่รักษา ทำไมหมอไม่
อ่า
ไม่แบบ ไม่ให้บริการ
อ่า
เออ แบบไปแบบท้วงว่าแบบ เฮ้ย ทำไมทุนถึงไม่สนใจ อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน
จรรยาบรรณของหมอมีแค่เนี้ยเหรอ
เออ มีแค่นี้แหละ ไม่น่าเป็นหมอเลยเนาะ ใช่ สมมุติว่าถ้าเป็นญาติของคุณมา ฉันก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน
แล้วมึง
ถ้าญาติฉันโง่ขนาดนี้
โง่เลยเหรอ
การที่คนไข้มาขอ
อือฮึ
ขอการให้บริการ อย่างเงี้ย
อืม
มันถูกมันผิดยังไงไหมอะโอม?
คลิปนั้นน่ะเราเคยนั่งดูแล้ว แล้วก็เคยมีประเด็นมีไอเดียกับเรื่องนี้คือเรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะในความขัดข้องหมองใจครั้งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งอ่ะก็ทำตัวไม่ดีจริงๆแหละนั่งเล่นมือถืออะไรเงี้ยนะ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็เข้ามาเหมือนกับน่าจะบุกห้องตรวจแหละเท่าที่ดูบุกห้องตรวจแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
อ๋อ
แล้วก็พูดจากระโชกโฮกฮากใส่กัน
อาๆเออ
ไม่ดีทั้งคู่เอาจริงๆไม่ไม่โอเคทั้งคู่เลย
อันนี้ไม่รู้เนาะว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
พอสุดท้ายแล้วมันไปที่การไม่พอใจ
อืม
หมอแล้วมาบุกอย่างงี้ไป มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบหมอก็ทำไม่ถูก
อือฮึ
คนไข้ก็ดูรุนแรงเหรอ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันออกในท่านี้ได้นะสุดท้ายแล้วอะ
ซึ่งในคลิปเนี้ยเมื่อกี้พี่จันบอกแล้วว่าเอ่อคนไข้เขาบอกว่าหมอต้องมาให้บริการพวกเราสิ
อืม
ถูกไหมเราเออหมอคุณเป็นผู้ให้บริการไม่ใช่หรอซึ่งหมอเขาก็เถียงว่าหมอเป็นผู้บริบาลไม่ใช่ผู้ ให้บริการ
อา
เออ ผมอยากคุยเรื่องประเด็นนี้มากเลย
มี มีศัพท์ใหม่ <chuckles>
เออ บริบาลแปลว่าการรักษาการดูแลถูกไหม
อา
เรา เราเคยได้ยินอาจารย์บางท่านเขาก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วอะในการดูแลรักษาซึ่งกันและกันนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างหมอคนไข้
อือฮึ อืม
หรือเรียกว่า Doctor Patient Relationship อันนี้สำคัญมากๆเลย
อื
เออ
ม
ซึ่งถ้าสมมติว่ามันไม่ดีแล้วนะ การรักษามันจะถูกเคลือบไปด้วยความคลางแคลงสงสัย
อา
ว่าไอ้ทำไมทำอันนี้ดีหรือเปล่า คุณตัดสินใจดีหรือเปล่า หรือว่า
อืม
หมอได้มาตรฐานไม่ว่าอะไรเงี้ย ค่อยๆไล่มา
อืม ๆ
ทีนี้เออในคลิปเนี้ยเขาก็บอกว่าหมอคือเหมือนกับเป็นผู้ให้บริการฉันมีตังจ่าย คุณต้องรักษาฉันสิ
อา
อ่า คิดว่ากรณีนี้คิดเห็นอย่างนี้ถูกต้องไหม
อันเนี้ยพูดเหมือนแบบเวลาเราไปกินข้าวอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีพนักงานมาต้อนรับแล้วก็คือแบบเหมือนใช้เงินซื้อ
อือฮึ
service ซื้อบริการ
อ่าถูกต้อง
เนาะ หรือว่าเราไป อ่า จ้างคนมาล้างรถ
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย เขาก็ต้องล้างรถให้เรา
ใช่
อ่า กับอาชีพหมอ
อืม
หลาย ๆ คนบอกว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ
อืม
อาชีพที่ อ่า ต้องเสียสละ
อ่า
แล้วก็คนไข้มาบอกว่าแบบฉันมีเงิน
อือฮึ
ฉันจ่ายเงินให้เธอ เธอต้องรักษาฉัน
คิดว่าไง
มันก็อาจจะไม่ถูกเสียทีเดียวไหม ไม่งั้นมันคงไม่มีคำว่าจรรยาบรรณหมอ
มัน อืม
หรือไม่มีสิทธิผู้ป่วยใด ๆ ต้องมากำหนดแค่ว่าจ่ายเงินซื้อบริการไป
อ่าฮะ อือฮึ
เออ เราว่ามันลึกซึ้งมากกว่านั้นหรือเปล่า
ใช่ คือสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย
อืม
ทุกอย่างอ่ะ จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเหตุการณ์เนี้ยอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน ถูกปะ
แปลว่าโรงพยาบาลเอกชนเขามองว่าหมอขาย service เหรอ
มัน มันคืออย่างนั้นแหละ เพราะว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาลเอกชนต้องยอมรับว่ามันคือธุรกิจถูกไหม
อา
สมมติหมอก็ต้องให้การดูแลที่ดี พอให้การดูแลที่ดี คนไข้ก็ยินยอมพร้อมจะจ่าย เพราะสุดท้ายโรงพยาบาลเอกชนคือเป็นเรื่องของเงิน
เออ
นึกออกไหม มันก็คือการซื้อขายบริการอย่างที่ว่าจริงๆ
อา
แต่พออยู่ในรูปแบบของโรงพยาบาลรัฐปุ๊บ โรง โรงพยาบาลรัฐเนี่ยจริงๆแล้วในหน้าที่ของเขาอ่ะมันเหมือนกับว่าเป็นแบบที่ว่าการอำเภอ หรือว่าเป็นแบบส่วนราชการของรัฐอ่ะ เวลาที่เราเข้าไปอ่ะเราก็ต้องการการบริการที่ดีถูกไหม
อืม
เราก็จะบอกว่าเออเนี่ยอย่างเช่นผมมาทำใบขับขี่
อา
ผมก็จะบอกว่าสวัสดีครับ ผมมาทำใบขับขี่ครับ อ่ะต้องยื่นเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นึกออกไหม
อืม
เออ มันก็จะเป็นการเหมือนกับมาขอรัฐใช้บริการ
อา
ตรงนั้น
ก็คือโดยเจ้าหน้าที่รัฐ
ใช่
ที่เจ้าหน้าที่ก็จะทำเรื่องตามนั้น
ใช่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  ทีเนี้ยต้องบอกว่าในโดยขั้นตอนของมันอะในเรื่องของโรงพยาบาลรัฐเนี่ยมันจะค่อนข้างก็จะมีความล่าช้ามีความแบบเออต้องบริการหลายคน
อ๋อ
มันจะมีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วในในทุกๆส่วนงาน แต่ทีเนี้ยภาพของการว่าจ่ายเงินเออนึกออกไหมคนไข้บอกว่าฉันจ่ายเงินได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาฉันสิ
อา
อันเนี้ยแล้วไปอยู่ในภาครัฐถามว่าภาครัฐเป็นแบบนั้นจริงไหมสมมุติว่าพี่จันไปทำใบขับขี่เลยแล้วบอกว่าฉันจ่ายเพิ่มพันนึงเลยทำให้ฉันก่อน
ไม่ได้ ก็ต้องตามคิว
แล้วโรงพยาบาลรัฐถามว่าการที่คุณจ่ายเงินสดหรือคุณใช้สิทธิ์
อืม
คุณเข้าคิวเหมือนกันนึกออกไหมแล้วคุณจะได้รับการบริการการรักษาซึ่งพอๆกันอยู่แล้วมันจะต่างกันไม่ได้เยอะอะไรอยู่แล้วล่ะ
อ่า มันมีประเด็นอย่างงี้ว่า
อืม
แสดงว่าโอมจะบอกว่าโรงพยาบาลรัฐ
อืม อืม
ไม่สามารถได้รับบริการอย่างที่เอกชนให้ได้
เอ่อผมคิดว่าเช่นนั้นเพราะเนื่องจากเนื้องานมันก็เยอะอยู่แล้วเนาะผมก็เคยเห็น
อ๋อ
อืม
ก็คือ อ่า อย่าง อย่างที่เรา เรารู้กันอยู่เนาะ ตามข้อเท็จจริงก็คือว่า
อืม
อ่า โรงพยาบาลรัฐเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่น้อย
อือฮึถูกกว่าใช่
กว่าเอกชน ถือก็คือถูกกว่านั่นแหละ ถูกกว่าเยอะด้วย
เยอะ
แต่ถามว่าคุณภาพของการรักษาเท่ากันไหม?
ต้องเป็นไปตามมาตรฐานของการรักษา เพราะว่าโดนควบคุมโดยแพทย์
อา
แต่ว่าสิ่งที่จะต่างกันมาก ๆ เลยนะ หนึ่ง คือ อะ การบริการตรงนี้แหละ
อืม
สิ่งที่เรียกว่าบริการที่เข้ามาเนี่ย
อา อืม
เอ่อ แล้วก็เรื่องของความหนาแน่นของคนไข้
อา
ความเร็วเนาะเวลาเนาะ
อ่า ด้วยด้วยความที่ว่ายิ่งราคา อ่า น้อยกว่า หรือว่าใช้สิทธิ์ต่าง
อืม
ๆ ได้ก็ยิ่งทำให้คนมาใช้บริการ
อืม เยอะ
เยอะ เรียก เรียกบริการยังได้อยู่ไหม?
เอ่อ สำหรับผม ผมโอเค ผมโอเค
อาอ๋อ แล้ว แล้วแต่แล้วกันเนาะเออ
เข้าใจได้ เออ
ม เอ่อ ก็คือคนมาโรงบาลนั่นแหละ
อืม
เออ อ่า ก็คือคนยิ่งมาโรงบาลเยอะ เพราะว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่น้อย
อืม อืม
กว่า
แล้วพอมันเกิดปัญหาอย่างงี้ขึ้นว่า เออ คนไข้คาดหวังแบบนี้ในสถานที่แบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราต้องบอกว่าเวลาคนไข้เป็นสิทธิ์เงินสดอยู่ในโรงพยาบาลรัฐ เขาก็รักษาตามคิวเหมือน ๆ ปกติอะแหละครับ มันไม่ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม ๆ
การเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมจากการที่เรารู้สึกว่าเราสูญเสียว่าเราเสียตังค์มาแล้วฉันต้องได้รับเงินดี โรงพยาบาลรัฐไม่ ไม่ได้เน้นทำกำไรครับ เราเน้นดูแลสุขภาพคนไข้
อา
ฉะนั้นแล้วอ่ะมันมาเทียบกันไม่ได้ แล้วมันมาเรียกร้องแบบนี้ไม่ได้
เออ
แต่เราต้องบอกตามตรงว่าเอาจริงๆการดูแลที่ดีควรจะได้รับอยู่แล้ว
เออ
และการที่คนไข้อ่ะพูดดีๆก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะในสถานที่รัฐทุกๆที่อ่ะเราก็จะมีการเหมือนกับให้เกียรติกันแหละสุดท้ายอ่ะ
คือ อ่า เรียกว่ามาตรฐานของความเป็นคน
เออ
การ อ่า พึ่งพาอาศัยกัน
อือฮึ
อ่า ไม่รู้ล่ะสูงส่งมาจากไหน จะเป็นหมอ
อืม
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือเป็นคนไข้ เป็นคนใช้บริการ เป็นประชาชน
ใช่
มันต้องให้เกียรติกัน
ถูก
ต้องพูดจากันดี ๆ
อืม
ไม่ใช่ว่าพูดจากระโชกโฮกฮาก
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าแบบอย่างที่ อ่า โอมบอกว่า ถ้าเราจะให้เขามารักษาเรา
อืม
ทั้งเราและเขาต้อง ต้องเชื่อใจและไว้ใจกัน
ถูก
ไม่งั้นมันก็คง การรักษามันคงไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง
อือฮึ
เออ ทีนี้เนี่ย อ่า เริ่ม เริ่มมองเห็นภาพว่า ถ้าเรามองว่าโรงพยาบาลรัฐมันมีไว้เพื่อ อ่า บริการประชาชน
อืม
ทั้งในรูปแบบของการแบบจ่ายให้ถูกลง
อืม
ค่าใช้จ่ายน้อยกว่า เพราะฉะนั้นคนมันก็จะต้องเยอะกว่ามากๆ
อะฮะ อืม
ความเครียด ความกดดันที่อยู่กับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
อือฮึ
มันก็สูงมากกว่าเอกชนอยู่แล้ว
ใช่
เออเพราะ
และทุกคนมาทุกคนอยากได้รับเหมือนกันหมด
อืม
คือการดูแลที่ดี
อืม
อยาก ทุกคนอยากเร็ว ทุกคนอยากกลับบ้านไว แต่ว่าทุกคนได้พร้อมกันไม่ได้แน่นอน เพราะว่าบุคลากรเรามีเท่านั้นน่ะ
นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ว่า ข้อจำกัดทางด้านการเงินของโรงพยาบาลภาครัฐเอง
อืม อืม
ที่ไม่สามารถที่จะมีเงินงอกมาเพื่อเพิ่ม จ้างเพิ่มได้
ใช่ นอกเสียจากว่าแบบมีเงินสนับสนุนในนโยบายสา
อืม
สาธารณสุขเพิ่มเติม อา อันนั้นอาจจะได้
อ๋อ อา แต่ว่าโอกาสน้อยมาก ๆ เพราะฉะนั้น
<chuckles>
อ่า เขาเรียกว่าเหมือนชะตากรรมของโรงพยาบาลรัฐมันก็จะเป็นอย่างงี้ไปตลอด ก็คือว่า อ่า คนไข้ไปรอคิวแต่เช้า
อืม
แล้วกว่าจะได้ตรวจก็บ่าย ถ้าเกิดว่ายิ่งหมอมีเวลาคุยกับคนไข้เยอะขึ้น
ใช่ อืม
คิวถัด ๆ ไปก็จะยิ่งช้าลง
ก็จะยิ่งนาน
ๆ ๆ แปลว่ามันก็คงจะต้องมีมาตรฐาน
ใช่
ที่อาจจะพอได้คุยกันไม่ได้นานมาก
อืม
แต่ก็พอจะถามไถ่ อ่า ตรวจเช็คสิ่งต่างๆได้
ใช่
เพื่อการพูดคุยรักษา
อือฮึ
ที่ทำได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
หมอไม่ดีก็คงจะมีเหมือนกัน
มี
กับการที่ว่าไม่ใส่ใจในการตรวจ
อือฮึ
ขนาดนั้น หรือว่ารีบร้อนมาก
อืม
อยากทำให้มันเสร็จจบๆไป
ใช่
อันนี้คือเราไม่ได้เจาะจงนะว่ามันเป็นใครหรือยังไง
อือฮึ
แต่ว่า อ่ะ เราพูดถึงแบบเคสโดยรวมหลายๆคนเคยเจอเคยเห็นคอมเมนต์ให้เราอ่านกันได้นะครับ
จริง ๆมีคอมเมนต์ไหม
ความความทุกข์ใจพวกนี้
มีคอมเมนต์มาเยอะมากอยู่แล้ว <chuckles>
มาตลอด มีคอมเมนต์มาตลอด แต่ว่าก็
เออ
ไม่เป็นไร ถือว่า เอ่อ ถ้าแบบรู้สึกร้อนใจเจอยังไงมาเนาะในโรงพยาบาลรัฐ
อืม
เรารู้ว่าทุกคนไม่ได้รู้เท่ากันหมด
อืม
ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
มันมีข้อจำกัดอะไรบ้าง เรารู้แค่ว่าหมอพูดกับเราไม่ดีเลย
อา
ทำไมพยาบาลคนนี้พูดจา
ดุเหลือเกิน
ไม่ดีกับเรา
อืม
เออ ทำไมแค่เราถามเรื่องนี้ ทำไมต้องโดนว่าด้วย
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย คือในสิ่งต่างๆที่ทุกคนแสดงออกอ่ะ
อืม
มันมีบริบทของความ เอ่อ อดทนอดกลั้น
อืม
มันมีบริบทของแบบความไม่จัดการไม่ได้อ่ะ
อืม
เออ อยู่ในนั้น
มันคือภาระงานที่เยอะเกินกว่ากำลังคนที่สามารถทำได้
เออ อันนี้คือที่ ที่เราพูดโดยรวมๆเนาะ
อืม
จริงๆมันคงมีหลากหลายเหตุผลแตกต่างกันไป
ใช่ ๆ ๆ ๆ
พวกเราคาดหวังให้ทุกคนพูดจาดีๆต่อกัน
ถูก ผมเห็นด้วย
เนาะ ไม่ว่าจะเป็นหมอคนไข้พยาบาลหรือเป็นใครบุคลากรที่ไหนก็ตาม เราอยากให้สื่อสารกันด้วยแบบความใจเย็นน่ะ
ทั้ง สอง ฝั่งนะ ไม่ ไม่ได้บอกว่าทั้งฝั่งหมอหรือพยาบาลต้องพูดดี ๆ ฝั่งเดียวนะฝั่งคนไข้ก็ด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่ เราอยากให้ทุกคนแบบคุยกันดีๆ
อืม
มันอุดมการณ์มากเลย เรารู้ว่ามันเป็นไปได้ยาก เพราะว่าแต่ละคนมี อ่าขอบเขตการอดทนจำกัด
อารมณ์ อืม อืม
เนาะ มีอารมณ์ที่แบบ โอ๊ย ไม่รู้ไปเจอใครว่า ไปเจอใครด่าอะไรมาก่อนหรือเปล่าด้วย
อือฮึ อือฮึ
เนาะ ทุกคนเลยนะ ไม่ไม่
อืม
ไม่ได้แบบบอกแค่ว่าฝั่งบุคลากรหรือว่าฝั่งคนไข้
อืม
เราว่าทุกคนมันต้องการแบบความใจเย็น เอาน้ำเย็นเข้าลูบซึ่งกันและกันน่ะ
อือฮึ อืม
เออ แล้วแบบบรรยากาศมันคงจะดีขึ้นเยอะ
ไม่มีใครชอบให้คนอื่นมาขึ้นเสียง มาสั่ง
อืม
มาพูดจาไม่ดีใส่อยู่แล้ว
อืม
นี่คือเรื่องปกติมาก ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ในทุกกรณีเกิดปัญหาอะไรขึ้น ผมว่าเริ่มจากการพูดคุยที่ดีก่อน เริ่มจากตัวเองก่อน
อืม
เรา เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ นึกออกไหม ทุกปัญหานะพี่ ผมรู้สึกว่าขอแค่เราพูดเบาลงใจเย็น ๆ อีกฝั่งก็จะเริ่มเบาลง เพราะว่าเราไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไร มีความ เขาเรียกจะห้ำหั่นกัน ไม่ได้ต่อสู้กันเนาะมันก็จะดีขึ้น
อืม อืม อืม
โอเค
ถึงจุดเนี้ย เรา เรามองเห็นแล้วว่า อ่า อย่างน้อยๆเริ่มต้น
อืม
มันมาจากการที่พูดดี มันจะเกิดสิ่งดีๆตามมา
อือฮึ
ต่อให้มีคนมาร้อนใส่ ถ้าเราพูดไปก่อน มันก็คงจะแบบสถานการณ์มันก็คงไม่แย่ไปมากกว่านี้ ในฐานะคน คนที่ไม่ใช่บุคลากรละกัน อย่างเราเงี้ย
อือ ๆ
เราก็จะสงสัยว่า แล้วแบบเนี้ยเขามีโทษอะไรไหม กับการปฏิบัติที่มัน ไม่ค่อยดี ถ้าเขาจะบอกว่าเป็นการบริบาลให้ผู้ป่วยเป็นการดูแลรักษาอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
ถ้าเขาเลือกที่จะปฏิเสธการรักษา ซึ่งจริงๆมันก็ผิดจรรยาบรรณแพทย์
ไม่ให้การรักษาถูกไหม
ไม่ให้การรักษา
ถ้าไม่ให้การรักษาจริงๆ
ก็ต้องมีเหตุผล
ต้องมีเหตุผล
เออ
อืม อย่างเช่น
ก็
ขาดความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างหมอกับคนไข้จริงๆอ่ะ อาจจะต้องแบบหาคุณหมอท่านอื่นมาตรวจหรืออะไรก็ว่าไป
อา เออ
อย่างที่บอกความไว้เนื้อเชื่อใจมันสำคัญ
แต่แบบสมมุติว่าถ้าเราคิดในแง่ของแบบห้องฉุกเฉินแล้วมีหมอคนเดียวตรงนั้นน่ะ
อ่า
เราก็ไม่สามารถที่จะรักษากับหมอคนนี้ได้นะ
ก็ ก็ถูก
เออมัน
เพราะฉะนั้นเราต้องคุยกันดีๆเห็นไหม
อืม
ถ้าแก้ปัญหาด้วยการคุยดีแต่แรกอะ ทุกอย่างมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย
เออ แล้วเขาโดนอะไรบ้างไหม อย่างแบบหมอที่แบบว่าไม่ยอมรักษา
เคสที่สองที่คุยเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นคุณหมอฉุกเฉินเนี่ย ในเบื้องต้นจำได้ว่าเขามีการพักงานอยู่ประมาณสักแบบเจ็ดวันหรืออะไรเงี้ย ซึ่งผมจะบอกว่าพอเห็นคำว่าพักงานปุ๊บนะ ผมแบบ อ่า เราเคยอยู่โรงพยาบาลรัฐเนาะ เรารู้เลยนะว่าถ้าพักงานหนึ่งคน
เออ
คนที่เหลือรับงานที่เหลือไป
อ้าว
เออ มัน มันคือตัวหารลดลง เราพูดอย่างนี้เลย ก็อาจจะเป็นปัญหาตรงนั้นไป แล้วถามว่าคนที่พักงานไปอาจจะแบบ เออ อาจจะต้องมีการเรียกคุยเกิดปัญหาอะไรเงี้ย เกิดขึ้น แต่ผมไม่รู้ละ แต่ผมรู้สึกว่าหน้างานน่ะ น่าจะแบบค่อนข้างเหนื่อยแน่ๆเลย
อันแต่สุดท้ายแล้วอะมันมีการไล่ออกไหม
อ่า
ทั้งๆที่ในสภาวะของหมอที่ขาดแคลนอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ป่ะ
เออ
พี่ชันเห็นปัญหาใช่ป่ะคือ
คือคือมันมันเหมือนกับอย่างที่อ่ะเวลาเรารู้เรื่องแบบวงการอื่น
อืม
แบบถ้าเจ้าหน้าที่ทำอะไรผิดแล้วแบบไม่ค่อยโอเคนู่นนี่นั่นไป
อ่า ไม่ออกหรือวะ
เขาจะย้าย
เออ
เขาก็จะย้ายถ้าไม่ไล่ออกคือแบบถ้ามันไม่ได้ผิดร้ายแรงร้ายแรงขนาดนั้นจริงๆอ่ะเขาก็จะย้ายออกไปไปที่อื่น
ใช่ใช่ใช่ อืม ต้อง
ไปอยู่สถานีอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อือฮึ ต้องบอกว่าราชการนะครับ มันมีลักษณะของการบอกว่ายังไงอ่ะไม่ออกอยู่ละเท่าที่ผมทราบคือคุณหมอท่านนี้ก็คือถูกย้ายไปโรงพยาบาลอื่น
อ๋อ อืมอืม
เออ แต่ว่าก็ยังตรวจอยู่นั่นแหละครับ ซึ่งผมก็คาดหวังว่าทุกอย่างมันคงจะดีขึ้นแล้วกัน แต่เราก็จะเห็นปัญหานี้อย่างที่บอกเห็นกันอยู่เรื่อยๆ หรือว่าเออคนไข้หลายๆคนที่มามาคอมเมนต์ในช็อตใน TikTok ในอะไรก็เราก็ตามอ่ะ
อืม
เขาก็จะบอกว่า
อืม
เออ เคยเจอปัญหาอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นนะ หมอดุนู่นนี่นั่นนะ เราก็รู้สึกว่าการพูดจาที่ไม่ดีต่อกันอ่ะ มันมีอยู่ละนะครับ แต่ต้องบอกว่าพอ เอ่อ ใน ในโรงพยาบาลรัฐเนาะ ยังไงคุณหมอเขาก็ต้องทำงาน ยิ่งสำคัญคือแพทยสภาก็บอกว่าปัจจุบันอ่ะหมอในระบบก็น้อยอยู่แล้วอ่ะ จะให้ออกไหมถามจริง ถ้าจะให้ออกไปอ่ะ ที่เหลือก็ทำงานต่อหนักอีกนะ
ตัวอย่างเมื่อกี้ที่แบบว่าแค่หมอไม่อยู่อ่ะคุณหมอท่านอื่นก็ต้องรับหน้าที่ตรวจแทน
ใช่ใช่
งานมันก็ยิ่งโหลดเข้าไปอีก
เออถูก
เออ
ซึ่งก็บอกว่ามันเป็นปัญหาที่แบบอาจจะเจอเรื่อยๆ
อืม
จนกว่าใครจะพังไปสักข้างหนึ่ง อย่างที่ผมบอก ถ้าไม่ใช่ เอ่อ คนไข้แบบได้รับบริการที่แย่มากจนแบบประท้วง ไม่ว่าจะรัฐบาลหรือว่าโรงพยาบาลหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มเกิดปัญหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
หรือไม่หมอก็ออกหมด
เออไม่ไหว
เออไม่ไหวเหมือนกัน คนนึงออกปุ๊บ
เออ
ไอ้ที่เหลือต้องบอกมารับหน้าที่งานทั้งหมดเมื่อกี้ ไม่ได้เหมือนกันก็ต้อง
คือคือมันมันไม่ใช่การการเสียสละอย่างที่อย่างที่เราพูดกันไว้อะ
อยู่ไม่ได้ อือฮึ
คือไอ้เสียสละเอาใจใส่อาการดูแลรักษาคนอื่นเนี่ยมันเข้าใจได้
อือฮึ อา
แต่กับการที่แบบอ่ เขาถูกแบบกฎเกณฑ์หรืองบประมาณบางอย่างบดบังเบียดบังคับอะ
ใช่
เราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีอะ อย่างโอมโอมก็ไม่ได้รับราชการแล้ว
อือฮึ อะฮะ
เออ แต่มันก็แบบมันเข้าใจได้ไม่งั้นมันก็คงไม่ได้แบบมีเวลามาจัดการชีวิตอะไรแล้วแบบสุดท้ายแล้วก็คือก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปหาทางรอดหาทางออกของตัวเองเงี้ยหรอ
ใช่ ก็มีคนมาคอมเมนต์ในช็อตเราเนาะ ประมาณอย่างที่พี่จันว่า
อืม
ซึ่งเราก็แบบ อ่า ไม่เป็นไรครับ มันอาจจะไม่ใช่ชีวิตผม ผมอาจจะไม่ได้ดีเหมือนที่คุณว่าก็ได้ ผมไม่ได้ว่า
แล้วผมผมโกรธแทนอะ ไม่รู้ดิผมว่ามันไม่แฟร์อะว่าแบบโอมอะต่อให้อยู่ในระบบหรือออกมาตรวจข้างนอกแล้วอะยังใส่ใจคนไข้เหมือนเดิม
<laughs> อา เออ อา แล้วก็ เราก็ตรวจเหมือน เดิมครับ
เออคือเรารู้สึกว่าแบบมันมีคนที่ที่อยากจะรักษาให้ดีอะครับแต่ว่าโอกาสของแบบการดูแลมันมันไม่ได้อะ
เอาจริงๆผมเคยเห็นเพจหมอเพจหนึ่งบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราควรที่จะอยู่ในสถานที่ที่เราสามารถเป็นหมอได้อย่างที่เราอยากเป็น
เออ
เออ ก็คือเราสามารถดูแลคนไข้ได้อย่างที่เราต้องการนะ มีเวลาพูดคุยผ่าตัดได้ใช้เวลาได้ของเราอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆหลังออกมาผมก็เห็นด้วยนะ ผมก็รู้สึกว่า เออ เราสามารถคุยกับคนไข้ได้มากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องแบบพะวงกับระบบบางอย่าง
มันมันก็คงต้องพูดอะเนาะหมายหมายถึงว่าแบบมันมันมีระบบที่แบบไม่ได้เอื้อต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอะเราว่าไม่ใช่ว่าแบบอ๋อเลือกมาเป็นหมอแล้วก็เลยต้องมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีเหรอ
<laughs> อา ใช่ เออมันก็ไม่ได้
มันไม่ใช่เว้ยมันมันมีทางเลือกอยู่แล้วแบบเราควบคุมมันไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นแบบสิ่งที่แบบเราไม่ได้ออกกฎอะเราไม่ได้เป็นคนเคาะอะ
ใช่ครับ เออ ทีนี้เรามาพูดเรื่องนี้ดีกว่าว่า เมื่อกี้มีการพูดถึงว่าในอะไรนะ ดราม่าหรือว่าความรุนแรงต่างๆในวงการแพทย์เนาะ
อยากจะถามโอม
<laughs>
ว่าเคยเจอไหม
ในประสบการณ์ของผมบ้าง จริงๆผมเคยเจอเหมือนกัน
อืม
เอาจริงๆในการแบบใน ในคลิปใช่ไหม โดน โดนตี โดนตบหลังบึกบึกใช่ไหม
อ่ะโดนตีอะไรเงี้ยมีไหม
มี
โดนเองมาโดนเองมาโดนเองด้วยเหรอ
โดน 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 ต้องบอกว่าในอดีตอะ ในช่วงที่แบบมีการเรียนการสอน แล้วบางครั้งอะมันมีแบบการกระทบกระทั่งถึงเนื้อถึงตัวแบบเนี้ย มันมี เอาจริงๆ ถ้าในเรื่องเล่าสำหรับหลายๆคนที่เคยได้ยินว่า เออ หมอบางคนปาข้าวของหรืออะไรเงี้ย ถ้าเราเคยเจอจริงๆ ถามว่าเคยเจอไหม เคย <chuckles> เคยไม่พอใจเงี้ยแบบ เอา เอาอะไรชาร์จ ชาร์จคนไข้อะ ที่เป็นแบบชาร์จโลหะ โยน
อืม
โมโหอะไรเงี้ย หรือว่าแบบในห้องผ่าตัดเงี้ย ขว้างปาแบบอุปกรณ์เงี้ย ก็ ก็มี
มันก็ไม่ควรเนาะหมายถึงว่าแบบอย่างที่เราพูดกันไปต้นคลิปว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นที่ไหนเลยไม่ว่าจะเป็นแบบผู้บังคับบัญชาที่ไหนเจ้านายหัวหน้าแผนก
อ่ามัน ใช่ มันไม่ควรเกิด อือฮึ อือฮึ
หรือแบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันก็ตามอ่ะมันไม่มีใครควรจะปาของใส่กันไม่มีใครควรจะปิดประตูเสียงดังใส่หน้าแสดงกิริยาโมโหโทโสอะไรอย่างเงี้ย่
อืม ถูก ใช
มันไม่พอใจก็คงต้องแบบไปสงบสติอารมณ์ไม่ใช่ว่าแสดงออกปึ้งปังโคมคามมันไม่ดีอ่ะ
อันนี้คือเรื่องของร่างกายถูกไหมที่เราเล่าไปเมื่อกี้
เออเออเออ
ถัดไปมีเรื่องของจิตใจด้วยนะ
เออ
เออ มันจะมีเรื่องของการใช้คำพูดในการดุด่าว่ากล่าวอย่างรุนแรง
อา เออเออ
เอาจริงๆในการเรียนการสอนของแพทย์นะครับ สมัยก่อนมันก็คงเป็น ในแบบนั้นแหละ อย่างเช่นแบบเอ้ยทำไมมึงโง่อย่างงี้วะนี่มึงจะไปดูแลคนไข้ไหมคนไข้มาหามึงตายหาหมดโอ้ขอโทษครับ
อ๋อๆ
ประมาณนี้มันก็
อา ๆ ๆ
มีการเล่าให้ฟังผมไม่ได้เจออันระดับเนี้ยผมไม่ได้เจอ แต่สิ่งที่เราก็เคยเห็นก็บอกว่าเนี่ยแล้วจบไปอย่างเงี้ยจะดูแลคนไข้ได้ยังไง
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยมันพอเข้าใจได้กับความไม่รุนแรง บางคนก็อาจจะมีถึงกับว่า
ก็เสียความรู้สึกนะ
เฮ้ยเสียความรู้สึกผมเสียความรู้สึกเหมือนกันว่าแบบ
สมมุติแบบถ้า ถ้ามันเป็นความผิดพลาดที่แบบ เฮ้ย เราเพิ่งเคยทำแต่ว่ามันรุนแรง
อือฮึ ใช่
แล้วแบบ อะ โอเค เข้าใจในในแบบ
อืม
ในแรงจูงใจที่จะแบบพูดแบบนี้ว่าประมาทพลาดได้ยังไง
อืม อือฮึ
แต่แบบ โอ้โฮ มันก็เสียความรู้สึกว่ะ
แล้วจะบอกว่ามันจะมีการแบบด่าทอที่มันค่อนข้างค่อนข้างซับซ้อนอะอย่างเช่นจบไปจะไปอยู่ที่ไหนนะอะไรเงี้ยดีนะเราไม่ได้อยู่นะที่นั่นจะได้ไม่ต้องเจอน้องอะไรเงี้ยแบบ
โอ้โฮ
คือมันมีการด่าที่ซับซ้อนด้วยวะเออมันจะมีมันจะมีวิธีการด่าแบบเนี้ยซึ่ง
จริงเหรอ? โอ้โฮ มันยิ่งทำร้ายกันเนาะ
เออมันก็มีความเจ็บแสบอะนะเห็นไหมว่ามันมันเจ็บใจแล้วก็จะมีการ
อืม ๆ
ดุด่าว่ากล่าวอีกแบบหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบแล้วก็เราก็เคยเห็นด้วยมันคือการดุด่าต่อหน้าคนไข้
โอ้โฮ
เออคือการที่หมอคนนึงอะครับเราพยายามดูแลคนไข้ให้ดีเนาะอย่างที่บอกคนเรามีผิดพลาดบ้างหรือว่าเรามาเรียนรู้เงี้ยก็การชี้แนะอะไรเงี้ยโอเคแต่การที่แบบยืนด่ากันต่อหน้าคนไข้แล้วบอกว่าคุณทำแบบนี้นี่มันเหมือนฆ่าคนไข้ชัดๆแล้วแบบ จะให้เราทำยังไงครับเงี้ยคือมันมันมันแก้ตัวไม่ได้เลยคือแบบอาจารย์มายืนชี้หน้าด่าเราเราจะแบบไปชี้หน้าด่ากลับก็ไม่ได้เนอะไหมไม่เคยเจอขั้นนี้แต่ก็แบบมันก็จะมีลักษณะที่มีการด่าทอที่ค่อนข้างรุนแรงแบบเนี้ยให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆเออซึ่งจริงๆเราเราเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงไม่ว่าจะวาจาไม่ว่าจะร่างกายอะไรทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อ เออ โอ้โฮ ไอ้ ไอ้ด่าต่อหน้าคนอื่นนี่ก็หนักเหมือนกันนะ
มันหนักตรงที่ว่านี่คือหมอกับคนไข้ไงแล้วมันคือความมั่นใจในการทำงาน
มัน มันยิ่งแย่เข้าไปอีกอะ แค่แบบมันเกิดขึ้นในพวกแบบออฟฟิศเนาะหรือว่าแบบงานแบบ
ใช่ อืม
อ่า อย่างแบบมนุษย์เงินเดือนน่าจะรู้กันว่าแบบ
อือฮึ
เฮ้ย โดน โดนคอมเมนต์เรื่องของการทำงาน
อืม
อาจจะทำงานไม่ดีหรือทำงานผิด โดนด่าหน้าเพื่อนร่วมงานก็แย่นะ
ปกติเขาจะด่ากันเรียกเข้าห้องเย็น
อา อาจจะต้องแบบว่าเข้าไปคุยกัน
แล้วก็พูดคุยใช่ไหม
สอง คนเช่น
เออ
แบบ เฮ้ย เรา เราเป็นหัวหน้าแผนก แล้วแบบ เฮ้ย มีปัญหากับอ่า
อืม
คนนี้ เราคิดว่า เฮ้ย performance งานช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไร หรือว่าแบบเฮ้ย
อือๆ
คนนี้มีปัญหา คนนี้มา มา มามีลูก ลูกน้องมาบอกเรา เราก็ต้องคุยส่วนตัวว่าแบบ เฮ้ย มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
ขอให้ไม่ทำแบบนี้อีกนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ควรจะแบบฟาดอารมณ์ใส่กัน มันดูเด็กมาก ไม่มีวุฒิภาวะ เรารู้แหละว่าผู้ใหญ่หลายคนนะครับอาจจะไม่พอใจกับการพูดแบบนี้ เพราะว่าผู้ใหญ่หลายคนก็แสดงออกทางด้านอารมณ์อย่างก้าวร้าว
อืม อาใช่
ซึ่งมันก็ไม่ควรเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจริง ๆอะ
<chuckles>
เออ
ใช่เราเราเห็นด้วยกับตรงนี้เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ครับมันมันมีอยู่มานานแล้วเราไม่สนับสนุนให้มันอยู่นะเราบอกเลยไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในในเคสแรกเคสสองหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นอ่ะทุกคนควรจะพูดกันดีๆทุกคนไม่ควรจะทำร้ายร่างกายกันอะไรเงี้ยมันควรจะเกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกคือผมก็เห็นแล้วแหละว่าเออวงการแพทย์เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องนี้มาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วเราอาจจะเห็นต่อไปในโอ้มีอีกหลายอันเลยนะจริงๆแล้วที่บอกว่าอะไรนะคนไข้สูบบุหรี่ในห้องน้ำแล้วก็โอ้อันนั้นก็หนักเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม <chuckles> อาโดน อ่าโดนแบบ โดนทำร้ายร่างกาย เออ อาจจะเป็นแค่
จิตใจด้วย
อ่า ตบหัว
ใช่ไหม
มีอะไรมา
อะไรถอดถอดกางเกงอะไรวะแก้ผ้าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะพูดตามตรงเราเราไม่ได้สนับสนุนอะไรแบบนี้เลย
อาจจะให้แก้ผ้าไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ? อ๋อ เออ ๆคือ
เออ
คือก็เข้าใจ ในในความฉุนเฉียว
อืม
หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะแต่แบบสุดท้ายแล้วมันก็คือการแบบพยายามแก้ปัญหาด้วยกำลังป่ะ
ใช่
หรือแบบด้วยการแบบดูถูกเหยียดหยามกันอะไรอย่างเงี้ยอืมนี่คอนเทนต์รอดมาก
ใช่ <chuckles> มันพูดกันยากเหลือเกินแต่ว่า
เออแต่แบบคิดว่ามันต้องพูดถึงกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบในในความเอ่ออัดอั้นตันใจอ่ะเนาะมันก็แบบมีหลายๆทางที่แบบเราต้องคิดเราเป็นคนที่ดูอยู่อะไรเงี้ยครับเราอาจจะแบบคิดว่าแบบเออสมควรโดนละทางหนึ่งแต่อีกทางนึงมันก็แบบเฮ้ยหมอทำแบบนี้
อือฮึ อืม อะฮะ อือฮึ
แล้วมันดีกับตัวเขาจริงหรออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่การควบคุมตัวเองเนาะว่ามันจะทำได้ถึงขนาดไหน
แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรงี้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไปโรงพยาบาลแล้วเกิดปัญหาว่าไม่พอใจหรืออะไรก็ตามอะ เริ่มจากการพูดคุยหาทางออกที่ดี ค่อยๆคุย อย่าใช้ความรุนแรง จริงๆในทุกๆงานแล้วเนาะ ทุกๆคนด้วย <laughs>
ทุกๆงานงั้นแล้วเราก็เชื่อว่าแบบว่าเหมือนแบบอ่าหลายๆคนในหลายๆครั้ง
อือฮึ อืม
พยายามพูดดีแล้ว
อืม
แต่อีกฝั่งไม่เป็นผล
ไม่ฟัง <chuckles>
ใช่เรื่องแบบนี้ทำคนเดียวไม่ได้ครับมันอาจจะเป็นที่มาของความรุนแรง
อือฮึ ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ สาธุ <chuckles>
เอออันนี้คือรวมถึงพวกเราเองด้วย
อืมใช่ๆๆ
เนาะแบบเราเองเราก็เป็นมนุษย์คนนึงเหมือนกันมันก็คงมีวันที่แบบโมโหมีวันที่โกรธมีวันที่แบบอารมณ์เราไม่ได้แบบควบคุมได้ขนาดนั้นแต่ว่าสุดท้ายสุดท้ายแล้วว่าเราไม่ควรที่จะแบบออกกำลัง
อืม อาใช่
หรือว่าแบบว่าระเบิดใส่ใครอ่ะเออเราไประเบิดตัวเองเงียบๆ
มันจริงๆมันมีทางอื่นที่ดีกว่านี้นะ อะไรเงี้ย บางทีมันฉุกคิดไม่ทันอะเนาะ
สุดท้ายเราก็ต้องยังอยู่ร่วมกันในสังคมพยายามทำให้ทุกอย่างมันมันดี
สุดท้ายผมว่าประเด็นของเคสแรกเนี่ยเรายังไม่รู้นะ เราค่อยติดตามกันไปนะ แต่ว่าในเคสที่เกิดขึ้นอีกหลายๆเคส เคสที่สองที่เล่ามาก็
อืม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 
ย้ายไปทำงานที่อื่น อะไรเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจให้
อืม
แล้วก็ค่อยดูต่อไปว่าณปัจจุบันมันจะเป็นยังไงต่อ
คือสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่แต่ละคนนะอยู่ที่ตัวเขาเองอ่ะแบบทั้งผู้ป่วยทั้งคุณหมอถึงจุดที่ว่าไม่ได้อยากเป็นหมออ่ะ
ใช่ อืม
ไม่ได้อยากรักษาคนไข้แล้วว่าก็คงต้องหาอย่างอื่นทำแต่ถ้าเกิดว่าแบบมันมีเหตุอื่น
อืม อือฮึ
ที่มันมารบกวนแล้วก็หวังว่าให้มันคลี่คลายแล้วก็แบบให้ทุกคนแบบได้รับสิ่งที่มันควรจะได้อ่ะ
อือฮึ
อืมนะ
ก็เลยคำว่าดราม่าแพทย์ไปเยอะเลย
เออ
แต่ว่ามันก็คือเรื่องของ
ดูเหมือนได้นั่งมานั่งระบาย
เออ นั่งระบายสักอย่างหนึ่ง
เป็นความเครียด
ใช่ แต่ว่ามันก็คือเรื่องที่เราอยากให้สังคมเราดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้อยากให้ปัญหาพวกนี้เกิดหรอก แต่ถ้าเกิดแล้วก็แก้ไขอย่างชาญฉลาดและถูกวิธี
อืม
เนาะ พูดคุย
เรารู้ว่าทุกคนมีประสบการณ์อะไรแย่ๆอยู่เนาะแล้วใครที่เคยเจอดราม่าจากคุณหมอกับตัวเอง
อืม
ปัญหาต่างๆการพูดจาไม่ดีการรักษาที่เราคาดหวัง
อือฮึ
แล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆเล่าให้เราฟังเล่าให้อ่านกันก็ได้
อือฮึ ใช่
เนาะแต่ว่าหลายๆครั้งเราก็เชื่อว่ามันอาจจะมีเหตุผลอื่นๆที่เราไม่รู้
อือฮึ
ซ่อนอยู่ในนั้นอย่างที่บอกครับว่าสุดท้ายแล้วมันคงต้องใช้สติแก้ปัญหา
นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้มาแก้ตัวแต่วงการแพทย์แต่อย่างใดนะครับ เพราะเอาจริงๆอะไรที่มันไม่ดี เราก็ต้องบอกว่ามันไม่ดีครับ <laughs> ใช่ครับ
ใช่ๆ คือ คือ อ่า โอมไม่ได้แก้ตัวเลยโอมแค่บอกว่าแบบก็มันเกิดขึ้นน่ะมันก็เกิดขึ้นจริง
ใช่ไม่ได้แก้ตัว มันเกิดแบบเนี้ย
แล้วเราก็คงไม่ได้ต้องแก้ตัวเผื่อใคร ไม่ได้มี อ่า อาชีพไหนที่มีคนดีทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน เอ่อ แม้แต่คนที่ดีที่สุดในวันหนึ่งเขาอาจจะแบบ
ไม่ดีก็ได้
เอ่อ อาจจะสูญเสียตัวตนไปชั่วคราว มันก็เป็นไปได้ ช่วยกันมีสติเนาะ ในวันหนึ่งที่ใครสักคนไม่มีสติ
ใช่
เราก็ต้องมีสติแทนเขาครับ
โอเคครับ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ
<sighs>
ที่กดติดตามมาทักทายอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากเลย
ใช่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่
นะครับอุ้ยวันวันนี้รู้สึกบรรยากาศมันตึงๆ
ที่เข้ามาคุยด้วย <laughs> อย่าลืมว่าเล่าให้เราอ่านให้เราฟังกันได้เนาะ แล้วก็คอมเมนต์แชร์ Subscribe ไลค์ ถ้าจะด่าก็ ก็ด่า ด่าได้ครับ
ได้ได้ครับ
แต่ก็แบบอยากให้มีเหตุผลกันเนาะ หลายๆครั้งที่เราเจอกับคำ
<laughs>
คำด่าหรือคำติที่แบบไม่ได้มีเหตุมีผลขนาดนั้น ก็เราคงไม่ได้ไปตอบอะไรมาก
ใช่ครับ เราก็อ่านครับ เราก็อ่านอย่างที่บอกเรา
เนาะ เราอ่านทุก
อ่านแทบทุกคอมเมนต์เลยครับ
เราอ่านทุกคอมเมนต์
ยิ่งเฉพาะ เอ่อ คลิปยาวเนี่ยเราอ่านแน่นอน
อืมๆ
นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะครับ กับเป็นไรครับ
ข่าวของเพื่อนที่อยู่ข้างคุณนะครับ
วันนี้ฮึมฮัมเนาะ
ข่าวของเพื่อนที่อยู่ข้างดราม่า <chuckles> ไม่ใช่ <chuckles>
<laughs> บ๊ายบาย